วิดหน่อยมันมีอะไรทำให้ในแง่ของรูปแบบการใช้ชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปเยอะไหม
อืม ก็ ก ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรต้องมาเป็นกังวล น่าจะปลอดภัย ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ควบคุมสถานการณ์ได้ครับ แต่ว่าเราก็ควรที่จะระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ก็
แล้วก็เออสำหรับตองมันเป็นไงบ้าง
อา ก็โอเคแหละครับ คือเราก็ เราก็ต้องดูแลตัวเองแหละครับ ก็ที่ไหนที่มันเป็นที่เสี่ยงเยอะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนคนเยอะ หรือ หรือที่แออัด เราก็ เราก็ไม่ไป อะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามดูแลตัวเอง
อ่าสุดท้ายครับตอนนี้เจลีกเขาประกาศแล้วว่าปีนี้มันจะไม่มีตกชั้น ในแง่ของความรู้สึกของนักบอลจริงๆเนี่ยในการไม่ตกชั้นเนี่ยมันทำให้อะไรบางอย่างของเรามันหายไปไหมในเกม
อืม จริง ๆ มันก็ไม่หายหรอกครับ เพราะว่ามันมี เอ่อ ปัจจัยอื่นในการเป็นนักฟุตบอลอยู่ แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มจะหายไปแล้ว ถ้าไม่มีบอลแข่งสักทีเนี่ย
เออ ยังไงเราก็ต้องเต็มที่อะ ยังไงก็ต้องเต็มที่ครับ